สวัสดีครับ เราก็มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับทีมงาน ZoKLeG มาเบิ่งทีมงานเฮ็ดหยังกันเนาะนี่ มื้อนี้นะครับกะรู้สึกว่าจะมีลม อุ้ยบอกน้อยๆ ค้างอีกแล้ว <laughs> ห่วย ปล่อยลงไปเบิ่งให้มันหย่อนลงบ่ เอาครับมาเบิ่ง เอ้ยมันสิมีหม่องแล่นอยู่บ่น่ะ เอาเด้อครับนี่
ลมหมดเลยจ้าดา
โว้ยลมทั้งเทิงนี่เต็มอยู่นะพุ่น พุ่นวาวบักหน้าวินมันยังบินอยู่พุ่นน่ะ
ว่าวหน่อยว่าไง
วาวน้อยจนสายน่ะเทิงๆอ่ะลมแห้ง อันดี
เข้าฝั่งหรือเปล่า
เอาครับมาเบิง <laughs> นี่ครับเซียนมาเบิงเซียนนะครับ
เอาแล้วแต่มึง
ตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ฮะ
เมตรเท่าไหร่
2 เมตรครับผม
สองความเมตร 2 เมตรครับ เป็นว่าวจุฬาไหลหางนะครับ เป็นสูตรแวงกลางนะครับ ถ่าย จากข้างล่างหอดทั้งเทิงนะครับนี่2 เมตรครับ เอามาเบิ่งกัน พูนผู้แลนก็จะพูน
ฮะ ก็มีจริงๆเหรอร่มอ่ะ
โอ้ยเบิ่งไปอยู่ข้านั่นตังเดี๋ยวรถมาบอกละหมุนเข้าไปก่อน เอออยู่ฟังพุ่นบอกละ อย่าฝ้าวขามถนนมา
เออแล้วแต่
เอาจังได เอาเอ้ย เอา เอา เร็วๆหนึ่งเร็วๆโอ้ยเสียวเสียว โอ้ยคือทรายแบบนี้วะ เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยติดลมแล้วติดลมแล้วเฮ้ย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  โอ้ โอ้มงสู่พื้นโลกเรียบร้อย นั่นนะ คุณ เจ้าของบาวครับเซียนบาวครับ ตังอย่าข้ามถนนมาไปอยู่ฝั่งพุ่นบอกละเดี๋ยวรถมา
มาบ่ได้เด้อลูกรถมาเขาเสียเหยียบเอา
เอาครับ มันเป็นน้ำหยังครับเซียน มันเป็นน้ำอย่างนอกเสียนนี่ เออลองแลนเปล่าๆบ่ต้องใส่ธนูดู เอาละครับ พุ่น แลนจนจอยครับพุ่น แลนจนจอยครับ นี่ครับ อันนี้คือเซียนจุฬาครับ <laughs> ตอนนี้เขาจะปลดเพิ่นว่าเพิ่นจะปลดก่อน ปลดเอาแอกออกครับ ลองเปล่าๆบ่ เอาเซียนว่าลองเปล่าๆก่อนนะครับเนาะ สิเป็นจังไดครับ แล้วค่อยแก้ครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันหนึ่งเด้อ คันเวอร์ชันหนึ่งมาตรฐานแล้วก็ น่าจะ หูจุดบกพร่องแล้ว พอละบ่ต้องถอยมาอยู่ สิถือสายไฟ ลมบุดจังไดพุ่นว่าบอกตังลอยอยู่องลงองลงพุ่น ไป อ้าว แสดงว่า เป็นจังไดครับเซียน <laughs> ถ้าพูดว่าบ่เกี่ยวกับลมเหรอครับ เกี่ยวกับหยัง <laughs> อ้าวโอเคครับ เดี๋ยว ให้ปรับจูนก่อนนะครับเด้อ อ้าวไม่เป็นไรครับ แก้ไขใหม่ครับ